สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่อง GG พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 23 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางก็มาดูผลของงวดที่แล้วกันก่อนเนาะ งวดที่แล้วครับผม 3 ตัวบน 644 2 ตัวล่าง 86 นะงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วให้ 8 ให้ 8 นะฟัน 8 จอ 86 ตรงๆเลย เข้าตรงๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อ วันนี้ <coughs> เด่นหวยลาวพัฒนาวันนี้นะผมให้4นะ4กับ3 4กับ3นะครับก็จะมี40 41 47 3 0 31 37ตัวกัน48 38 49แล้วก็42ก็คิดว่านะคิดว่า4ผมคิดว่า4นะตัวเน้นก็จะมี ตัวหนึ่งนะครับผม 4 หาง อีกตัวหนึ่ง 5 หาง 40 41 47 30 แล้วก็ 31 ครับผม มารอลุ้นกันว่าวันที่ 23 จะมี 4 มาไหม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข 3 ตัว 3 ตัวนะครับ 401 402 401 407 408 417 418 478 ก็เน้นที่ 4 ครับผม ฟัน 4 ก็ต้องเน้นที่ 4 ขอให้มีขอให้มาครับผม ขอให้มีมาขอให้มีสีมา แนวทางก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ